อีกี้เจมาแล้วเจอสิ่งแปลก
อันนี้พูดกันจริงๆพูดกันแต่เรา จริงๆแม่
ๆนั่นเหี้ย กูต้องใส่แท้
แต่ว่าตอนเด็กกลัวใช่ไหม ตอนเด็กกลัวสิ่งนี้ใช่ไหม ตอนเด็กกลัวสิ่งนี้ใช่ไหม พี่จีพี่สวงใช่ไหมพี่รับใช่ไหม
แล้วมันมีจริงๆด้วยที่นี่
นั่น
แล้วประเด็นคือคนเฒ่าขนลุก
มึง
คนเฒ่าขนลุก
ขนลุกเพราะหน้าหนาว
หน้าหนาว
หน้าหนาวต้องมา
เอา
นะครับหมดอายุเท่าไหร่หมดอายุเมื่อไหร่
อันนี้รายการผลิตใหม่พี่แท็กเพราะว่าโซเอาไปแล้วก่อนหน้านี้ทีหนึ่งที่ไปในทีวีแล้วเขาแย่งกันคือถ้าไม่ซื้อชุดใหญ่ในทีวีอ่ะมันจะไม่มีสิทธิ์ซื้อตัวนี้แต่วันนี้จัดมาให้พิเศษเฉพาะในไลฟ์ไม่ต้องไปนั่งเสียตังค์เป็นพันแม่ ซื้อตัวนี้ได้เลยเนี่ยแหละ
ปริมาณขวดเดียวเนี่ยนะ400
ถูกแล้วถูกแล้ว800 ml เยอะมากใหญ่มากคุ้มมาก
คนแกะ
แกะหมดไม่ต้องมีไม่ต้องมี แกะหมดเลยเผลอแป๊บเดียวแม่
เมื่อกี้ก็ไปปั่นน้ำ
เอาล่ะ
นะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรากฏว่านี่แหละพี่แท็กอันนี้ขนลุกกว่าอีก เป็นคนแรก
ที่มึงแกะอย่างนี้
ที่ลอกแบนออกได้
แบนเขาออก
สุด
มึงลอกแบรนด์เขาออก
สุด
ทำไม
นี่ผมอะลอกแบรนด์เพราะอะไรรู้ป่ะ
มึงจะแกะแบรนด์เขาออก
แม่ฟัง
เออ
ไอ้จะ
มึงจะแกะ
ที่ฟังเพราะอะไรรู้ป่ะจะให้รู้ว่าปริมาณมันเยอะขนาดไหน ถ้าได้ปริมาณเยอะไม่ได้หลอกไม่ได้ลวง
ลงลองทิ้งได้
นี่ปริมาณนี่เยอะมากเต็มจริงๆนี่ถ้าดูจากแสงนี่เต็มกราฟ
เต็มกราฟเต็มกราฟค่ะ
ปริมาณเต็มกราฟจ้า
เต็มกราฟ มีคนถามว่ารับไลฟ์โรงแรมไหมรับไลฟ์ครับได้เลยโรงแรมของเราก็รับไลฟ์
รับค่ะ โรงแรมผีสิงยิ่งชอบ ไอ้แจ็คเป็นคนเดียว
มาแบรนด์ทศกัณฐ์ มาแล้ว
แต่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  ยังไง
เหมือนรายการเลยเหมือนรายการทีวีเลยช่วงนี้เป็นยังไง
กูว่าสองกล้องนี่ดีมี close up มีอะไรนี่คนชอบมากเลยนะกล้องเนี้ย
มายังไงบ้าง
อ๋อขอบคุณค่ะอ๋อ
สวัสดีครับวันนี้เรามาในนามของ
แบรนด์
ทศกัณฐ์นาคา
ทศกัณฐ์นะอย่าพูดอย่าพูดทศกัณฐ์เขาคือทศกัณฐ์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 
ไม่ใช่
ทศกัณฐ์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 
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
กูเห็นยักษ์
ทศกัณฐ์นะครับ
ทศกัณฐ์นาคาค่ะแค่ตอนนี้เลยนะ จิ้มเลยจิ้มเลย
ครับแก้ว
329 บาทมันคืออะไรนะคะดร
มันคือ
ยาโนไม่ใช่
เครื่องหอม
เครื่องหอม
มันคือเครื่องหอม
มันคือเครื่องหอม
ไม่ใช่เครื่องหอม
มันคือเครื่องหอม เราถ่ายรูป
แล้วมันก็ไม่บาดขอบขาคือเรารู้สึกว่าดึงหลังไม่พอยังต้องมาดึงข้างในอีกอ่ะเพื่อแบบไม่ให้มันบาดขอบขา
เอ้ยเลิศอ่ะเอ้ยนี่
ใช่เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องแบบยืดได้เยอะเธอใส่ดีเธอใส่ได้ จริงเธอใส่
เลิศ
จริงใส่ได้จริงเพราะว่า
สะดวก
อ่ะยืดได้ถึง40
เห็นไหมขยาย
น่ารักเนาะเหมือนซุปเปอร์แมน
หันข้างหลังข้างหลังเข้าวินไหมเข้าวินไหม ข้างหลัง
เห็นป่ะไม่ได้ความขออนุญาตแคะก้น ขออนุญาตจับเนี่ยเต็มสะโพกจริงค่ะ
เต็มสะโพก
แต่เป็นความเต็ม
ไม่เข้าวินเข้าวินไหม
ไม่เข้า
เข้าวินไหม
ไม่เข้า
เข้าวินไหม
ไม่เข้า
ใครไม่สะดวก
ราคาเท่าไหร่
ปกติอ่ะเหมียวจะขาย490 บาท
แต่ตอนนี้เหลือ
300เท่าไหร่390 บาท
390 บาทนะ
ใช่ตั้งแต่ตัวแรก
พี่เหมียวลองใส่ประกบนี้ได้ไหม
ใส่ได้ไหม
ได้ ไม่เป็นไรเนี่ย นี่ไงใส่แบบนี้ใส่แบบนี้
เธอจิ้มได้เห็นไหมว่ามันจะแบบมันจะแนบตัวค่ะ
เลิศ
คุ้มอ่ะ
5,000อะคุ้มมากอ่ะ
จริง อันนี้จริง อันนี้จริง
มึงแตกมึงเล่นเป็น800,000พุ่นอ่ะ กล้าตัวมัน800,000เนาะ
ใส่ทั้งคุ้มเชียว
แต่เห็นไหมแต่ยืดแต่ยืด
มึงเชื่อไหมคลิปนี้จะไวรัลเป็นมีม แล้วมึงแตกแตน
หมุนด้วยเห็นป่ะว่ามันยืดได้เยอะจริงค่ะแต่มันเป็นความยืดที่ยืดกระชับนะไม่ใช่ยืดย้วยค่ะแนบไปกับตัว
เลิศ
แล้วก็เป็นไร้ขอบนะไม่ต้องกลัวการกดทับค่ะเราก็ขายไปเรื่อยๆได้ป่ะ
ได้ดูข้างหลังสวย
กี่ปีมาแล้วนะ
โห แม่เหมือนแม่เขาอ่ะ
อีนี่เขาจะตุยเขาแก่จนจะตุยแล้ว
เจ้า
มาร์ค
เย็นเย็น
มันเป็น
เธอมันเย็นมากเลยอ่ะ
เป็นเจอี้
ขนาดไม่ได้ใส่ตู้เย็นมันเย็นมากเลยเธอ
เดี๋ยวเอาหูดังออกหน่อย
1,390 เหลือ389 บาทนะ
เธอเหลือ300กว่าบาทเธอผิวเปล่งปลั่งด้วยพลังปลาแซลมอน
พลังปลาแซลมอน
พลังปลาแซลมอนช่วยผิวปังปังใครสนใจซื้อได้นะตอนนี้
แทง
ในราคา
แทง
300
มันมีเนี่ยเวลาเขาไป Go go ขอตัวเล็กก็พอได้ขอสัก5 นาทีหน่อย
เอาตัวอย่าง
เอาลิปติ้นกับสบู่ดำสบู่แดงพอละ
ตอนนี้1 ขวด190 บาท
1 ขวด190 บาท1 ขวด190 บาทกดเลยในใกล้เร็ว
เขาบอกให้ล้างจุดอับกูว่าตรงนี้อับสุดแล้ว
มันต่างกันยังไงสองอันเนี้ย มึงจะเช็ดทำไมบอกอย่างนี้แหละแสบตาเหรอ
ฮะ
แสบตาเหรอเช็ดตาก่อน
มันก็ต้องแสบตาไหม จุดอับซะขนาดนั้นก็
ไม่ต้องมีน้ำล้างเหรอจริงๆมันต้องมีกระมังมาล้างหน้าไหม กระมังมาล้างหน้า
อาจารย์รู้ทุกเรื่องเลยนะ
อาจารย์เก่งอาจารย์แอบดูเราอาจารย์แอบดูเรา
ที่นี่ก็มีล้างหน้าด้วยเหรอ
มี
ไปไหน
มีทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมานี่ไง
กด
มาทีละอย่างนี่ไง5 4 3 2 1อันนี้นะคะ
มาแล้ว
ล้างสละหามล้างสละหอยได้หมดเลย5 4 3 2 1จัดไปเลยค่ะกดไปเลย
เพราะว่าบางทีจุดซ่อนเร้นมันใช้สบู่ไม่ได้ค่ะแล้วตัวนี้มีความอ่อนโยนมาก
โอ้มันเย็นนะ
คือพูดง่ายๆคือจุดสงวนต้องมีอะไรที่มันเป็นแบบจุดไอ้น้ำยาเฉพาะที่ใช้ในการล้างเพราะมันมีความอ่อนโยนมีความละมุนละไมละม่อมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องใช้ก็ต้องใช้อย่างละมุนละม่อมเช่นเดียวกันดังนั้นก็ลองกดซื้อดูในนี้มีสองรสชาติราคาเท่าไหร่ขวดละ
190 บาท
190 บาท190 บาทกดเลยตะกร้าจ้า
ไปจ้า
นี่ซื้อขึ้นกันไปเลยซื้อ2กล่อง819 บาทแล้วซื้อนี้ไปขวดหนึ่งซื้อไปเลยใช้ดี
ใช้ดีมากเลิศ
ใช้ดีมึงดูจากหน้าไอ้แท็กนี่ละมุนละม่อมไหม หน้าใสเลยละมุน
จุดอับ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ใช้ผิดวิธีอีก
เอามันใช้ได้มันอ่อนโยน
ก็มันอ่อนโยนมันใช้กันหน้าได้กันแล้วใช้ตรงนั้นได้หมด
ใช้ได้หมด
เพราะตรงนั้นอ่อนโยนกว่าหน้า
รู้สึกยังไงสดชื่นไหม
ก็มันเป็นจุดที่หน้าต้องโดนอ่ะ
หน้าไม่โดนจมูกโดน เวลาหน้าจมูกโดนอาจารย์เบียร์ไปอยู่นี่แล้วเดี๋ยวเขาสินแตกแล้วไม่ได้บวชสักที นะครับกดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย
ว่าอาจารย์เบียร์ไม่ได้บวชหรอกว่าอยู่กับมึงอ่ะ
ไม่ได้บวชหรอก
เอากดตะกร้าเลย
5 4 3 2 1กดจ้า
ขายหวี ลอง present หวีสิ อาจารย์จะ present แบบไหน นี่เอาหวีผมก็ได้นี่หวีผมอย่างนี้ผมให้ก็ได้ หวีเหมือนหมา
อาจารย์เคยมีผมไหม
เคยสิ แต่อันนี้มันหวีมันพิเศษยังไง
มันนุ่มแล้วก็นวดศีรษะอาจารย์ลองค่ะอาจารย์ลองมันนวดเห็นไหม
อาจารย์
ไอ้นี่คืออะไรวะ
เอาเลย
อันนี้คือเจ้าของเหรอ
มาสิ
เป็นเจ้าของเองเลยเหรอ
มาอาจารย์
ไม่มีความเป็นเจ้าของเหลืออยู่เลย
มึงมากูว่า
ที่แล้วพี่แท็กถามว่าเลือกพนักงานจากอะไรวันนี้เลยพาเจ้าของมาให้ดู
มึงมาเอาพี่มา
พอก็เลือกตามเจ้าของ
มึงมามึงดู
นี่เจ้าของ
ผลิตภัณฑ์มึงดู
เจ้าของผลิตภัณฑ์
ดูไป
วันนี้จะมาขายอะไรเอาเลยเจ้าของพูด
เอาเลยเอาเลย
ขายหวีครับผม
ขายหวีอาจารย์ดูที่ยังไง
ลองขายซิ
ชื่อว่าหวีดีครับครับอาจารย์เบียร์ นี่อาจารย์ปกติหวีปกติเอาอย่างเงี้ยยังไงเอาไม่ลงไหนมีหวีปกติไหมเร็ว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 
มันเป็นอย่างนั้น
กูไปสาของอีหมีที่บ้านกูได้
ไอ้หมี
ดี
ใช่ถูกต้องไงหวีแล้วแล้วก็มันสบายกว่าไอ้ตัวอื่นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาสระผมอ่ะแล้วเราสปาหัวเราขัดหัวใช่ไหมเราเอาไอ้เนี้ยขัดดีกว่าสมมติว่าคันหัวแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
เวลาเกาหัวอาจารย์สบายดี
คันหัวเกาได้
ทุกคนอยู่ในตะกร้านะคะ5 4 3 2 1กดเลือกได้เลย
มึงอยากได้ของมึงไม่จ่ายตังค์ไม่อยากได้ของมึงไปซื้อตะพาเลยนะอย่าดูแต่ตะกร้าตะกร้าเขาไม่ได้ไว้ดูเขาไม่จ่าย ขาย
บ้านได้อย่างเงี้ย
อาจารย์ดูลายมือหนูหนูจะได้เป็นซอไหม
กูไม่ได้เป็นหมอดูกูตีปากเลยนี่ที่หมายกูกับหมอดูที่เป็นอริศัตรูกันอยู่
อาจารย์เป็นอาจารย์ได้ยังไงหนู
กูเป็นอาจารย์สอนธรรมะไม่ได้อาจารย์ดูดวง
ไม่ได้ตั้งใจมาขายแหนมหรอกหนูเอาแหนมมาบังหน้าหนูอย่ามาดูดวงกับอาจารย์
โอ้ยมันน่ากระทุนฟาดตีเลยกูว่า มันไม่รู้เรื่องรู้ราวมันรู้จักกูจริงหรือเปล่าเนี่ยกูไปหาใครมาเนี่ยนี่กระโถนมาเลยกูตีเข้าไปให้เลยบอกโอ้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
ใครเราทีมเดียวกัน
เราทีมเดียวกันเอากดในตะกร้าก่อนเลยนะถุงละร้อยถุงละร้อยกดหลายๆถุงกดหลายๆถุงไปเร็ว
อาจารย์เต้นด้วย
ไม่ได้
สิ่งจะหลุดเหรอคะ
ใช่ โอ้ย เดี๋ยวกูแหนมตีปากเลย
เมลันเมลันเมลัน
ถ้าตัวเท่ากันแต่มันไม่พูดทายนะ
อยากกินแหนม
ประกาศข่าวประกาศข่าว ค่ะคุณกิติคะขณะนี้นะคะ
กลายเป็นคนกิติไปแล้ว
สวัสดีครับผมทัพพลันยูนะครับและ คนข้างๆนี่คือติ่ง
ถาปณีค่ะเอียดสีเอียด
ติ่งเอียดสีเอียดนะครับวันนี้นะครับวันนี้เราจะเนอข่าวเรื่อง
วันนี้ขอนำเสนอข่าวนะคะและนะคะหลังจากที่เราปฏิวัติวงการผิวหน้าไปด้วยมาร์คชีตนะคะจากประเทศเกาหลีแล้วนะคะคุณกิติคะและหลังจากนี้นะคะเราก็จะมีการปฏิวัติปฏิสังขรณ์นะคะคือหลังจากนี้นะคะเราก็จะมาดูแลนะคะในเรื่องเกี่ยวกับนะคะผิวหน้าผิวอื่นๆนะคะแล้วก็สำหรับสินค้าชิ้นนี้ยังอยู่ใน showcase นะคะคุณพระนันอยู่ทราบใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้จะเป็นยาดมยาอมยาหม่องตัวนี้นะคะยี่ห้อทศกัณฐ์ซึ่งเป็นของประเทศไทยนะคะสามารถที่จะไปซื้อหากันได้ใน showcase ของพระนันยูนะคะแท็กพระนันยูค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะวันนี้ถ้าเกิดใครที่ถามหาสถานการณ์เกี่ยวกับชายแดนไทยและประเทศเขมรนะคะล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้ไปนะคะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังอยู่ที่อะไรนะที่เธอไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเสาธงภูมะเขือค่ะนายกรัฐมนตรีได้ใส่ชุดลูกเสือรอดอชุดอะไรนะอสนะคะไปร้องเพลงอยู่ที่นะคะ ภูมะเขือนะคะและจุดยุทธศาสตร์ตรงนั้นนะคะสามารถมองเห็นที่ประเทศลาวประเทศเขมรแล้วก็ประเทศเวียดนามและตรงนั้นเนี่ยข้างล่างถ้าเกิดมองลงไป
พูดมะเขือ ใช่ใช่
จะเห็นศพเขมรอยู่ประมาณจัดลาดประมาณ1,000 กว่าศพ
ตอนนี้ก็คือเขากบหมดแล้วเขากบหมดแล้ว
ค่ะ กบหมดแล้วไถกบหมดแล้วนะคะค่ะและนั่นคือข่าวที่ผ่านไปค่ะ
ตะกร้าลิปแม่มาแล้วนะตอน
ครับผม
ค่ะต่อไปเป็นข่าวต่อไปค่ะ
นี้
ต่อไปเป็นข่าวต่อไปของดร.มัลลิกานะครับผมแน่นอนครับตอนนี้ดร.มัลลิกานะครับได้ทำผลิตภัณฑ์นะครับชื่อว่าสบู่นะครับสบู่ดำและสบู่แดงนะครับมันมีผลประโยชน์ยังไงครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกครับสบู
ค่ะ ค่ะ
ขายลิปก่อนพี่
่ดำนะครับผมเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ถึงลิฟต์ดีกว่านะครับลิฟต์นี้นะครับลิฟต์นี้นะครับราคาดีนะครับปกติเท่าไหร่ครับ
ปักซี ปักซีปักเซียว ปกติราคา359 บาทค่ะ
นะครับผมลิฟต์นี้นะครับผมเขาใช้ทาแบบไปไม่ใช่ครับเอาไว้ขึ้นและลงครับนะใครสนใจนะครับซื้อได้เลยนะครับราคา199 บาทนะครับตอนนี้นะฮะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นลิปแก้ปากคล้ำปากดำนะคะปากหมาปากหมาปากเปียกปากแฉะปากอะไรพวกนี้แก้ไม่ได้แต่แก้สำหรับปากคล้ำปากดำปากไม่ดีปากเป็นขุยปากกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่เลยนะคะลิปตัวนี้จะปกติราคานะคะมันจะเปลี่ยนสีเป็นตามค่า
ครับ ใช่ครับ ครับ
pH ของปากคอยดูนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ลิปธรรมดาครับนี่คือลิปแก้ว ลิปแก้วนะครับผมอ่ะ
ฮะ199
199นะครับแน่นอนครับ199นะครับวันนี้ถ้าคุณสั่งนะครับคุณจะแถมลิปไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวแม่บอกว่าจะให้สั่งอันนี้โปรสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้แม่ไม่อยู่
3 ชิ้นนี้แล้วโปรวันสุดท้ายค่ะ
3 ชิ้นนี้วันนี้นะครับสบู่ 3 ชิ้นนะครับผม
3 ชิ้น ไม่สบู่2 ก้อน
คนมัดมือชก
เดี๋ยวกัน สบู่2 ก้อนไม่ได้โปรวันสุดท้าย
นี่ไหนจะหมูดี
สบู่2 ก้อนสบู่2 ก้อนสบู่2 ก้อนแล้วก็กันแดดอันหนึ่ง
แม่วัน สุดท้ายใช่ไหม
วันสุดท้ายสบู่2 ก้อนกันแดดอันหนึ่งไม่อยู่มาดู
เพราะว่าพรุ่งนี้แม่ไม่อยู่
วันพรุ่งนี้แม่มาอยู่ให้ลูกช่วยขายของด้วยไม่ขายเนี่ยกูจะไม่มีกินแล้วนะแล้วกูดูซิชีวิตกูมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย
ลิฟซื้อมา2แท่งแล้วดีจริงค่ะ
ล
คน3โลกเลย
ดแล้วค่ะ จัดเอาตะกร้าแรกก่อนซื้อสบู่ก้อนหนึ่งแถมอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ได้กันแดดอีกอันหนึ่ง3 ชิ้น300 บาท
300 บาทจ้า
จัดไปจ้าตะกร้าวันนี้วันสุดท้ายจ้า
เสียงหลงเลย
นะครับผมแน่นอนนะครับคุณตะกร้าไม่มีคุณใส่กระโถนนะครับนี่นะครับสบู่2 ชิ้นนะฮะนี่นะครับผมและแถมด้วยลิปของดร.มัลลิกานะครับเรียบร้อยแล้วครับราคาเพียง300 บาทกดเลยครับ
จัดเลยจ้า
โปรลงกระโถนนะ
กระโถนไม่ขายค่ะกระโถนอันนี้กระโถนฝังเพชรค่ะ
โปรลงกระโถนทุกคน โปรลงกระโถนจ้า
จัดไปค่ะอันนี้นะทุกคนอันนี้โปรแตกแตนคราวก่อนหมดไปประมาณ700 ออเดอร์ตอนนี้เหลืออีกแค่ประมาณ300 ออเดอร์โปรวันสุดท้ายจ้ะอันนี้นะจ๊ะพรุ่งนี้ไม่อยู่นะจ๊ะวันนี้ต้องขออนุญาตเลยจ้ะ ซื้อ2เนี่ยได้3 ชิ้นเนี่ย3 ชิ้นได้3 ชิ้น ได้3ชิ้นได้3ชิ้น3ชิ้นนี้300 บาท3ชิ้นนี้300 บาท
แม่กล้องนี้กล้องนี้แม่
3ชิ้นนี้300 บาท3ชิ้นนี้นะทุกคนซื้อไปเลยค่ะใครมีกำลังซื้อซื้อค่ะใครมีกำลังตุนเลยจ้าวันนี้วันสุดท้ายจ้าหมดแล้วจ้าปิดตะกร้าเลยจ้าหมดแล้วปิดตะกร้าหนีเลยจ้า หมดแล้วปิดตะกร้าหนีเลยจ้า
อะไรแม่ขายเลย แม่จะขายเลยแม่ขายเลย นี่แม่ขายเลย
หมดแล้วปลดปิดตะกร้าจ้าไม่ต้องรอพรุ่งนี้จ้าวันนี้ปิดตะกร้าวันนี้ละจ้า โปรนี้เนี่ยกำไร3 บาท 5 บาทไม่ได้กำไรเยอะค่ะจัดไปค่ะกันแดดตัวเล็กเนี่ยนะคะได้กันแดด1อันกันแดดผสมรองพื้น SPF 50 PA บวกบวกบวกใช้ได้ทุกคนนะคะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะสบู่ดำกับสบู่แดงสบู่ดำแก้สิวสบู่แดงแก้ฝ้า2ตัวนี้ฝ้าและสิวนะคะส่วนตัวนี้กันแดดจัดไปแพ็คนี้นะคะ300 บาทเฉลี่ยได้ชิ้นละ100 300 บาทจัดไปจ้ะ <laughs> กูปวดหัว
ปวดหัวก็งาน
แล้วลูก
ขายสิจ๊ะ
กูจะบอกคือน่ะเวลามึงขายไม่ได้เนี่ยลูกค้าจะเหลือกับกูเนี่ย
อะไร
ก็กูจะไปกูก็มาซื้อที่กูก็มาซื้อมึงอะนาทีละ 5,000 5,000 กูก็ซื้อมึง3 ชั่วโมง ลูกค้าไม่ต้องมีกูคนเดียวเนี่ยกูจะซื้อมึงเนี่ย ตอนแรกตกลงกันเมื่อไหร่ตอนตี 3อ่ะมึงบอกว่าอะไรมึงไม่มีลูกค้ากูจะเป็นลูกค้าคนแรกแล้วกูมากูซื้อมึงนะมาคนแรกเลยตอนนั้นมันมีลูกค้าเลยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องมานั่งขายช่วยกันขายเข้าใจก็
นี่ก็ช่วยกันอยู่
นะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันขายคนเฮา สบู่เจ้าซื้อ1แถม1นะจ๊ะสบู่แดงแก้ฝ้าสบู่ดำแก้สิวอะไรที่แพงๆไม่เอามาขายที่นี่ค่ะที่นี่แม่งตีราคาถูกเลย <laughs> อะไรพรีเมียมเนี่ย990กูไม่ขายไปขายที่ช่องด็อกเตอร์มาริกา จัดไปเอาสบู่ไปแล้วกันนะคะ สบู่ดำแก้สิวจ้าซื้อ1แถม1สบู่แดงแก้ฝ้าจ้าซื้อ1แถม1ส่วนอันนี้นะคะ3อันนี้มีอีกตะกร้า1มันคือ3อันนี้300 บาทจัดจ้าวันนี้วันสุดท้ายจ้าสำหรับการโปรจ้า
ถือสินค้าด้วยถือสินค้าด้วยสิถือสินค้าด้วยสิ
คุณมาริกาทาสีอะไรคุณมาริกาทา lip tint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  อยู่ในตะกร้า lip tint lip tint เนี่ยจาก359 บาทเหลือ199 บาท
199 บาท
มันมี3สีมีสีชมพูสีพีชแล้วก็สีแดง red cherry
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหน
วันพรุ่งนี้มีธุระกับสามีจ้าวันพรุ่งนี้สามีจะพาไปงาน defense เสร็จแล้วก็จะต้องไปกินข้าวกับเพื่อนๆเจ้านายอะไรต่าง
ๆรวมกันได้600 ปีอ่ะ
อิดเหนื่อย
ขอกินน้ำก่อนวันนี้แก้วน้ำสวย
แก้วน้ำสวยไหมอันนี้พระรันยูซื้อให้ค่ะ
มันทองดอก มันทองเนาะ อันเนี้ยแอคอาร์ตเลยอันเนี้ย อ่ะกดไปเลยทุกคนนะฮะเดี๋ยววันนี้แม่มาอยู่เดี๋ยวผมจัดโปรให้
จัดไปค่ะ
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาอยู่เดี๋ยวผมจัดโปร
แก้วสวยมากใช่ค่ะอันนี้แก้วคู่กันค่ะจะเป็นแก้วพลันยูซื้อสีดำมาให้มันก็เห็นสีทองก็ซื้อมาให้ฉันก็สีดำกับสีทองสีเงินกับสีทองเห็นแล้วเจอเห็นป่ะ
เดี๋ยววันนี้จัดโปรให้
ไม่ได้กูไม่อยู่ไม่ต้องขาย
ขาย
เอาไม่ต้องขายกูมาเน่นกูอยู่ยังมาขายเลย
ก็ขาย
กูมาเน่น
ขาย
กูมาเน่นฉันจะบอกให้นะมึงขายทั้งคืนได้ไม่ถึง300,000นะกูขายของกูเนี่ย3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงกูได้200,000คืนละ200,000 300,000ขายคนเดียวด้วย กูจะบอกมึง
เก่ง ไม่รู้นอกจากเก่งแค่นี้รู้เลยพอเลยเก่ง
ของเขามันจะเน้นขายแล้ว
เก่งแม่เก่งแม่เก่งมาก
มันบอกว่าพี่แจ็คจัดโปรลิฟด้วยแบบมึงก็ซื้อตอนที่กูขายนี่ก้า
ก็นี่แหละก็ซื้อตอนนี้เลย
ก็ซื้อเลย
ราคานี้ไม่มีแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ลิฟ
ไม่มีแล้วเพราะว่าวันนี้ตะกร้าวันสุดท้ายเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่อยู่นะจ๊ะไม่อยู่ไม่ขายจ้ะปิดตะกร้าจ้า
แล้วพรุ่งนี้ลิฟราคาเท่าไหร่แม่
พรุ่งนี้ลิฟราคา359จ้า เอ้าลิฟเนี่ยมันราคา359แล้วก็นี้จัดโปรวันนั้น flash sale 11 11ก็เหลือ199ลิปติ้นเนี่ยนะส่วนอันนี้290อันนี้จากราคา359ไอ้ที่เธอถืออยู่เนี่ย359จัดโปรเหลือ290
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
วันพรุ่งนี้ก็290อยู่ในตะกร้า ต่ำกว่านี้ไม่ได้ เขารู้กันต่ำกว่านี้ไม่ได้
ใครรู้
ทุกคนรู้กันทั่วประเทศ ทั่วประเทศรู้กันจ้า
ได้พรุ่งนี้ทุกคนรู้กัน
มึงอยากจะขายถูกนะแจ็คมึงไปเอาของแม่มาแม่เบลมาขายมึงกูจะพอแล้วแม่เบลด่ามึงก่อ <laughs>
เออ
สวัสดีทุกคน
อีก 8,000 300,000
เอาเหลืออีก 8,000 กันทุกคนกดไปค่ะ
ไปกดให้แม่ กดแม่เลยอีก 8,000
มึงเอาให้ถึงเอาให้ถึง
เอาให้ถึงอีก 8,000 300,000 กดให้แม่หน่อย
กดไป
ถือว่าเป็นบุญให้คุณแม่หน่อยนะ
เอาสบู่แดงไปแล้วกันเพราะว่าสบู่แดงอะแก้ฝ้าเพราะทุกคนชอบสบู่แดงสำหรับบ้านนี้บ้านนี้ทุกคนชอบสบู่แดงสบู่แดงเนี่ยจะเป็นตัวจัดการเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทุกคนนะทุกคนตัวนี้ขายตั้งแต่วันแรก2 ปีแล้วนะคะแล้วอยู่ยั้งยืนยงมากวันนี้จากราคาก้อนเดียว289 บาท นะคะเหลือนะคะก้อนเดียว289เหลือ2ก้อน199จัดโปร11 11นะจ๊ะ
พรุ่งนี้เราก็จะทำเป็นเหมือนเดิม11 12พอแล้วพรุ่งนี้ทำเป็นเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมไหม
11 12คือ
ก็ไม่เมื่อวานกับวันนี้ไง
ก็คือทำแค่นี้
ทำแค่นี้
ไอ้กล้องไปกล้องมาเนี่ยนะ
ใช่
มันกูว่าประชาชนเวียนหัวนะ คนฟังไลฟ์เวียนหัวไหมเนี่ยดูดไปดูดมาคือคนไม่ค่อยคุ้นกับไลฟ์แบบนี้อันนี้มันเป็นรายการทีวีซึ่งต้องไปตัดซิกไปตัด
อันนี้แค่11 12
แต่ว่าบางคนก็ชอบทุกคนเห็นบางคนก็ชอบทุกคนชอบมุมกล้องแบบไหนไหนพูดมาสิ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ชอบมุมกล้องแบบไหนชอบมุมกล้องแบบ กล้องหน้าไลฟ์สด กล้องหน้าไลฟ์สด ไลฟ์สดแบบเหมือนเดิม หรือว่าจะชอบแบบว่ามุมกล้องแบบนี้เนี่ยมุมกล้องแบบจอแบบเนี้ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบเนี้ยกูว่าเวียนหัวไหม ก้านน้ำหอมมาค่ะก้านน้ำหอมค่ะก้านน้ำหอมจาก290ใครตกบันไดปะ ก้านน้ำหอมจาก290นะเหลือ190บาท จัดจ้าก้านน้ำหอมกดได้เลย ก้านน้ำหอมกดได้เลยจ้า แฮมฝากก้านน้ำหอมด้วย
น้ำหอมมาแล้วจ้า190 บาทกดได้เลยจ้า
นี่สบู่แดงสบู่แดงแก้ฝ้าทุกคน เอาให้ถึง 300,000 ไป ชอบแบบเดิมชอบแบบมุมเดิมใช่ไหม ชอบแบบทุกคนชอบแบบเดิมเว้ยทุกคนชอบแบบกล้องหน้ามุมเดิมไม่เวียนหัว สบู่แดงหอมหน้าค่ะแล้วก็สบู่แดงเนี่ยเป็นตัวจัดการเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำตัวสบู่แดงเนี่ยใช้ได้ทั้งหน้าและก็ร่างทั้งหมดตรงจุดไหนที่หมองที่คล้ำนะคะหน้าและขาหนีบจัดไปเลยด้วยสบู่แดงวันนี้ได้2ก้อนค่ะซื้อ1ก้อนแถมอีก1ก้อน199 บาทปกติไม่ลดไม่ลงนะทุกคนจัดโปรให้ จัดโปรให้จัดโปรให้ จัดโปรให้ส่วนใครอยากจะได้ diffuser คือก้านน้ำหอมอ่ะก้านน้ำหอมเวลาเอาไปไว้ในบ้านในครัวในเรือนในนู่นในนี่ในอะไรต่างๆก้านน้ำหอมดับกลิ่นเหม็นนะคะก้านน้ำหอมนั้นเอาไว้ในรถได้ด้วยนะคะก้านน้ำหอมจาก290เหลือแค่มันมีก้าน10ก้านด้วยนะคะเหลือแค่190อ่ะจัดไป190 บาทจ้า
ราคาดีมากนะก้านน้ำหอม190 บาท
จัดไปเลยจ้า
จ้า
ได้ลิปติ้นวันนี้สีสวยเย็นซ่าสีที่คนชอบ
ใช่จ้าลิปติ้นมี3สีมีสีพีชที่ผู้ชายทาได้แล้วก็เด็กทาได้แล้วก็สีชมพูแล้วก็สี red cherry
ก้านหอมหอมมาก
แบบนี้แบบนี้แบบนี้อยากเห็นสินค้าชัดๆไหมคะชัดๆเหมือนเดิมแบบนี้แบบนี้
เออ
แบบเดิม
อันนี้มันเป็นแคมเปญ11 12
อันนี้เป็นแคมเปญ11 11 แล้วก็11 12 เราเป็นแคมเปญ11
มาไลฟ์กล้อง
11แล้วก็จะเป็น11 12ใช่เท่านั้นมาไลฟ์กล้องอันนี้คนจะเป็นกล้องสตู
ไปมือถือเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อพรุ่งนี้ไปมือถือเหมือนเดิม
แม่เจ้านายหนูทำเวชสำอางขายแต่บอกเคยซื้อมาซื้อของแม่นี่นะ
ทำเวชสำอางขายไม่ซื้อของมาริกา เลิศ ฉันบอกให้นะวันนี้ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าฉันนะเพื่อที่จะถ่ายรูป ไป ทำปก
ใช้เครื่องสำอางของแบรนด์ไหน
แบรนด์ดร.มัลลิกาสกินแคร์
ถึงว่าทำไมวันนี้หน้าสวยจัง ดูหน้าที่
เครื่องสำอางมึงไม่ต้องโฟกัสมาก มึงเห็นหน้าบาน
ดูให้มันขำแม่ดูดิ